ปกติครูแกะจะปอกส้ม แต่ส้มนครชัยศรีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ปอกส้ม จังหวัดชุมพรค่ะ เขียวสวยงามเลย เดี๋ยวครูแกะดูว่า ส้ม ทางชุมพรรสชาติเป็นเช่นไร นะคะ ครูก็ ถูกปลูกฝังมาจากแม่จากพ่อว่า เวลาปอกผลไม้ ก็ต้องตั้งใจปอก แล้วก็ สมัยก่อนในอดีต เปลือกส้มโอจะหนาค่ะ หนาอย่างนี้ค่ะ แล้วอาม่าครูจะนำไปเชื่อม เอาไปแช่น้ำปูนใสค่ะ แล้วก็เอาไปเชื่อมเป็นผิวส้ม ผิวส้มโอเชื่อม อร่อยมากค่ะ อันนี้ต้อง เริ่มใช้ เริ่มใช้มีดนะคะ ครูชอบงานแกะสลัก ชอบงาน ที่เกี่ยวกับ ประดิษฐ์ประดอย และทำให้ผู้ที่ ได้ทานผลไม้นั้นมีความสุข ครูเคยไป ถูกไฟบังคับ พระคุณเจ้าที่วัดมงคลรัตนาราม ให้ ให้ครู ไปรับจ็อบ ขอชิมก่อนค่ะ อร่อยไม่แพ้ส้มนครชัยศรีค่ะคุณแม่ ใช้ได้หวานฉ่ำ จะได้ จะได้พูดได้ว่าส้มจังหวัดชุมพร เหลือแต่ว่ายังไม่ได้ถามคุณแม่คุณพ่อว่าเป็นส้มสายพันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์อะไร แต่เดี๋ยวคุณแม่ ต้องรีบบอกครูแกะแน่เลย นี่ค่ะ นี่คือหนึ่งกลีบ เพราะฉะนั้น คุณแม่คุณพ่อครูบอกว่า เราจะทำอะไรให้กับ คนที่เรา อยากให้เขาได้ทานอะไรอร่อยและประทับใจ เราควรทำให้ เขาทานอย่างมีความสุข ง่าย ไม่ต้องปอกเอง ยิ่งถ้าเป็นไฟบังคับที่ครูแกะ ได้รับการ ไปจัดเนรมิตผลไม้ให้กับศูนย์ผู้สูงวัย ที่ฟอร์ตวอตันบีช ครูโดนบีบด้วยเรื่องเวลาห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงจะต้องทำผลงานกองใหญ่ๆเลยค่ะ ผลไม้ดูว่าแตงโมลูกเดียวอ่ะเหมือนเบบี้เลยค่ะ แต่ครูก็ต้อง ไม่ให้เสียชื่อ ผู้ที่นำพาให้เราไป ก็คือท่านพระคุณเจ้าท่านนันมนัส ครูไม่ลืมวันนั้นเลยว่า ให้ครูได้รับองค์ความรู้ที่ดี และได้รับการให้เกียรติที่ดี ห้าชั่วโมงเป๊ะในการที่ครูเนรมิตผลไม้ แถมได้เข็นรถเข็นเหมือนกับที่ทางโรงแรม เหมือนทางโรงแรมอย่างหรูเลยค่ะ ให้ครูเข็นออกไป แล้วก็ยังไม่ให้กลับหาจ่ายเช็ค สามร้อยเหรียญ แล้วก็ยังให้ครูขึ้นบนเวทีแนะนำตัว ว่าเป็นใครมาจากไหน โอ้ วันนั้นขนลุกเลยค่ะ อยู่ท่ามกลางสายตา ผู้สูงวัย และก็มีลูกหลานของผู้สูงวัย ที่มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายายที่อยู่ในสถานที่อันนั้น เป็นสถานที่ที่ดูแล้วน่าจะต้องเป็นคนที่มี มีเงิน มีฐานะ แล้วลูกหลานไม่สะดวกดูแล ก็เลยส่งให้มาอยู่ที่ศูนย์นี้ มีสนามกีฬาอย่างดี แล้วก็ในหนึ่งเดือน ทางศูนย์จะพาผู้สูงวัยทุกท่านนี้ ไปทัศนะ เหมือนทัศนศึกษา คือไปท่องเที่ยว ในส่วนต่างๆ สถานที่ใกล้ๆ <coughs> ในเมืองฟอร์ด ก็เลยทำให้ครูได้ ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นวิถีชีวิต การ การได้รับการดูแล ที่ค่อนข้างจะพิเศษ ครูขอใช้คำว่าพิเศษ ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยเราที่ ที่ ที่เราเคยเห็นก็คือบ้านพักคนชรา บ้านพักบางแค ซึ่งในเราได้เคยเห็นคือหนึ่งเราเห็นแล้วเราสงสาร มีผู้สูงวัยมายืนเกาะอยู่หน้าประตู เราเดินทางผ่านเราเห็นเราก็สงสาร ก็เลยที่นั่นไม่เลยค่ะ พื้นที่กว้างมาก คุณลุงคุณป้า คุณพ่อคุณแม่ทุกคนสามารถ อยู่อย่างมีความสุข โดยที่มีผู้ดูแลอย่างดี สนามหญ้าสวยงาม สิ่งแวดล้อม บรรยากาศ ครูเห็นแล้วคนอยู่มีความสุขค่ะ มีกิจกรรมให้ทำ มีการพบ พบ พบกัน เขาเรียกว่าสังสรรค์กันในกลุ่ม ผู้ที่อยู่ในบ้านพักศูนย์นั้นๆ ก็เลยกลายเป็นเราได้รับความรู้จากพอเราขึ้นเวทีแล้ว เราก็ได้ถามไปว่าที่นี่สถานที่แห่งนี้ ได้ ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้าง เราก็ถามเพื่อได้องค์ความรู้ ก็เลยถึงทราบว่า เป็นสถานที่ที่ ลูกๆหลานๆไว้ใจ และนำเอา คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมาไว้โดยที่ หมดเขาเรียกว่า สบายใจระดับระดับสูงเลย แล้วก็ ทุกคนครูดูแล้วผิวพรรณสวยสวยงามมากเลยคุณลุงคุณป้า เขาเรียกเป็นคุณลุงคุณป้าค่ะ ครูแกะสลักแตงโมใบเดียวใช้เวลาเป็นชั่วโมง ในวันนั้น นะคะ ตอนนี้ก็ครูเล็กร้อย ได้มานี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวพอถ้าเต็มเต็มเต็มครูแกะได้หมดทุกกลีบ ขอชิมค่ะ อร่อยค่ะ ไม่ผิดหวัง ไม่เสียชื่อ คุณแม่คุณพ่อ ที่ส้มโอใบนี้ มาจากนำมาจาก ชุมพร แล้วก็ยังมี ชมพู่พลาสติกอีกอย่างหนึ่งอะที่คุณครูได้นำไปฝาก และได้นำถวายพระคุณเจ้า ทุกๆท่านเห็นแล้วไม่เคยเห็นมาก่อน ครูก็เต็มพริกเกลือไป ทุกคนประทับใจค่ะ กับผลไม้ ที่ทางภาคกลางเราไม่เคยเห็นนะครูไม่เคยเห็น ครูอยู่มาจน สูงวัย ไม่เคยเห็นชมพู่เคยเห็นแต่ชมพู่น้ำดอกไม้ ซึ่งเป็นผลไม้ที่เริ่มหายากในปัจจุบันนี้แล้ว แต่ตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ครูพายเรือเที่ยวแถวเนี้ยค่ะ ครูก็ไปเจอต้นชมพู่น้ำดอกไม้แล้วก็ เจ้าของเขาก็เห็นครูพายเรือมา ไอ้หนู อยากชิมไหม อยากสิคะ ครูก็รีบหันหัวเข้าไปเทียบ กระไดบ้านเพราะว่าน้ำท่วม ก็เลยได้ชมพู่น้ำดอกไม้มาทาน อร่อยมากเลยค่ะพอน้ำลดแล้วไปขอซื้อคุณป้าไม่คิดเงินค่ะเก็บให้เลย แต่ปัจจุบันเมื่อไม่นานเนี่ยค่ะได้เจอคุณลุงคุณป้าเขาบอกตายแล้วต้นนั้นที่หนูไปได้กิน เนี่ยค่ะส้มชุมพรเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อจอมพลน้องจอมขวัญมากๆเลย ขอบคุณค่ะ